สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 15 มีนาคม 2556 ค่ะ อยู่กับคุณมัวนายเย็นบุตรนะคะ ดิฉันธนวรรณ ปันตโชติค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมต้องดูรายการชั่วโมงธุรกิจให้ดีนะครับแล้วก็ต้องดูทั้งตลอดรายการด้วยเพราะมีตั้งแต่ข่าวดีเรื่องของตลาดหุ้นที่กำลังจะไปทะลุ 1,600 จุด
ค่ะ
รวมไปถึงใครที่ติดตามเรื่องของแวดวงโทรศัพท์มือถือวันนี้ครับจะพาไปดูภาพในการเปิดตัว Samsung Galaxy S4 นะครับเพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณสมบัติไฉไลเหลือเกินฮะ
โอ้เห็นแล้วเนี่ยอยากจะเอามาใช้ดูเหมือนกันนะคะ
โอ้โห Apple เห็นแล้วหนาวเลยผมว่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่คุณผู้ชมยังคงจะต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการรับมือกับวิกฤตพลังงานนะคะ ถ้าเราจำกันได้ในวันที่ 5 เมษายนนะคะ ทางพม่าเองเขาจะมีการหยุดซ่อมโรงก๊าซนะคะ และแน่นอนค่ะว่าก๊าซที่จะส่งมาให้ประเทศไทยผลิตกระแสไฟฟ้านั้นจะไม่มีเป็นระยะเวลาเพียงแค่ชั่วคราวจนถึงวันที่ 14 เมษายนเท่านั้นนะคะ แต่ทีนี้การเตรียมแผนเพื่อที่จะรับมือเนี่ยเราเตรียมกันมาหลากหลายขั้นตอนแล้ว เตรียมกันทั้งในฝั่งของรัฐบาล ฝั่งของภาคเอกชน ฝั่งของพี่น้องประชาชนนะคะ ฝั่งของประชาชนเนี่ยอยากจะขอความร่วมมือเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะช่วยกันค่ะ ประหยัดไฟฟ้าในวันที่ 5 เมษายน โดยเฉพาะช่วงเวลาที่พีคสุดๆเลยนะคะ ประมาณช่วงเวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมง ทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานนะคะ คุณสุเทพเหรียญสิริเจริญเนี่ยบอกว่าจะมีการจัดกิจกรรมขอให้คนไทยเนี่ยช่วยกันนะคะ รับมือกับวิกฤตไฟฟ้าในวันที่ 4 เมษายนนี้นะคะ ที่ทำเนียบรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธาน เพื่อเชิญชวนให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ร่วมกันทั้งหมด 3 ป.นะคุณโมนายคุณต้องทำด้วยนะ 3 ป.ที่ว่านี้ประหยัดไฟในวันที่ 5 เมษายนก็คือ ปิดไฟ ปรับแอร์และก็ปลดปลั๊กนะคะ ปรับแอร์นี่คือปรับอุณหภูมิให้ สูงขึ้นจากเดิมเราอาจจะแบบชอบความเย็นใช่ไหมเปิดสัก 20 องศา
ครับ
24 24 23 ก็อาจจะต้องให้ 25 เป็นต้นไปนะคะ หรือถ้าปิดได้ปิดเลยดีกว่านะคะ แค่ช่วงเวลาบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ปลดปลั๊กที่ไม่ใช้เนี่ยออกให้หมดเลยเพื่อที่จะช่วยกันประหยัดไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปิดไฟด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 เนี่ยแหมพระอาทิตย์ยังส่องอยู่เลยนะคะ ก็เป็นไปได้ประหยัดได้ช่วยกันประหยัดนะคะ อยากจะขอความร่วมมือชั่วโมงหนึ่งที่จะช่วยกันอย่างเต็มที่ คาดว่าน่าจะช่วยให้ไทยนั้นเนี่ยประหยัดไฟได้ถึงประมาณ 490,000 หน่วยต่อวันเลยทีเดียวถ้าหากว่าช่วยกันจริงๆนะคะ แล้ว พอช่วยกันแบบนี้แล้วก็จะทำให้ไทยนั้นฝ่าวิกฤตไปได้ในช่วงวันที่ 5 เมษายน เพราะว่ากระแสไฟฟ้าสำรองของเราตอนนี้ก็อยู่ในระดับเกณฑ์มาตรฐานแล้วนะในวันที่ 5 จากประมาณ 700 เมกะวัตต์ก็เป็น 1,200 เมกะวัตต์แล้ว นอกจากนี้นะคะเขาบอกว่าอย่างการประหยัดไฟเนี่ยมีการไปทดสอบด้วยนะคุณมนายว่าถ้าเราปิดไฟหลอดฟลูออเรสเซนซ์1หลอดเนี่ยขนาด 46 วัตต์เป็นเวลา 1 ชั่วโมงเนี่ยจะช่วยลดความต้องการใช้ไฟได้ถึง 200 ประมาณ 200 เมกะวัตต์นะคะหรือว่าลดการใช้ไฟได้ประมาณ 210,000 ล้านหน่วยต่อวันเลยทีเดียวสำหรับการปรับแอร์ ก็ทำให้เครื่องปรับอากาศนั้นเนี่ยช่วยประหยัดไฟได้อีกหนึ่งทางด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ต้องช่วยกันประหยัดเลยทีเดียวถ้าช่วยกันทั้งประเทศเนี่ยก็จะช่วยประหยัดไฟได้เยอะเลยทีเดียวถ้าสมมติว่าช่วยกันปิดในช่วงเวลาบ่าย 4 ถึงบ่าย 5 สำหรับปิดแอร์นะจะช่วยให้ลดการใช้ไฟได้ถึง 270,000 ล้านหน่วยต่อวันเลยทีเดียวนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ให้ความร่วมมือด้วยนะฮะบ่าย2โมงถึงบ่าย3โมง 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับ
ค่ะ
และพอเราช่วยกันประหยัดได้ลดความต้องการใช้ไฟฟ้าในวันนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเชื้อเพลิงชนิดอื่นที่มันเป็นต้นทุนสูงๆในการผลิตไฟนั่นก็คือน้ำมันเตากับน้ำมันดีเซลพอเราไม่ต้องไปใช้2ตัวนี้ครับรับรองได้ว่าค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติหรือว่าค่า FT ก็จะไม่มีการปรับขึ้นเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นการยืนยันมาเลยจาก
ค่ะ
Regulator ส่วนภาคเอกชนครับบรรดาพ่อค้าแม่ขายตลอดจนผู้ประกอบการศูนย์การค้าขนาดใหญ่เองก็มีการประชุมเมื่อวานนี้ของสมาคมศูนย์การค้าไทย มีคำยืนยันมาแล้วนะครับจากทางคุณจรัญผู้พัฒน์ครับจากสมาคมศูนย์การค้าไทยว่าในช่วงวันที่ 5-12 เมษายนสมาชิกทั้ง 10 ศูนย์การค้านะครับจะมีการเลื่อนเวลาเปิดให้บริการศูนย์การค้าช้าลงประมาณ 1 ชั่วโมงและเลื่อนเวลาการปิดห้างให้เร็วขึ้นประมาณ 1 ชั่วโมงครับพร้อมกับตั้งอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสและก็จะมีการปิดไฟให้แสงสว่างในโซนที่ไม่จำเป็นรวมไปถึงการลดความสว่างบนป้ายโฆษณาด้วยพึ่งน่าจะสามารถทำให้ลดการใช้ไฟฟ้าลงได้ประมาณสัก 5-10% นะฮะแต่ทีนี้ทางสมาคมเนี่ยเขาก็อยากจะฝากไปถึงภาครัฐเหมือนกันว่าถ้าเกิดภาครัฐจะช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนก็ควรจะมีการสนับสนุนเรื่องของงบประมาณในการก่อสร้างอาคารประหยัดพลังงานสนับสนุนการลดภาษีนำเข้าสินค้าฟุ่มเฟือยแล้วก็อยากให้ส่งเสริมเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆนะครับอย่างเช่นสกายวอล์กการจัดระบบขนส่งมวลชนเข้ามาภายในศูนย์การค้าก็จะเป็นการทำให้ศูนย์การค้าทุกแห่งเนี่ยหันมาใส่ใจแล้วก็เอาเม็ดเงินที่เหลือตรงนั้นมาใช้ในการประหยัดพลังงานได้มากขึ้น
ค่ะมาดูความคืบหน้าของโครงการลงทุน 2 ล้านล้านบาทที่ล่าสุดจะออกเป็นพรบนะคะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะคุณกิติรัตน์
ครับ
ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจบอกความคืบหน้ามานะคะว่าเดี๋ยวจะมีการนำเสนอร่างพรบ2ล้านล้านบาทเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ 19 มีนาคมนี้แน่นอนนะคะหากครม.เห็นชอบในวันอังคารหน้าแล้วก็จะส่งเรื่องให้สภาพิจารณาต่อไปแต่ถ้าหากว่ามีข้อทักท้วงทางกระทรวงการคลังกระทรวงคมนาคมก็จะนำข้อทักท้วงเนี่ยมาปรับปรุงก่อนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนก่อนที่จะไปส่งอนุมัติทางสภานะคะ สำหรับแผนการระดมทุนเพื่อใช้ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในครั้งนี้ยังยืนยันนะคะว่าวิธีการระดมทุนจะใช้สภาพคล่องในประเทศเป็นหลักค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีสภาพคล่องอยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็คือเกินกว่า3ล้านล้านบาทก็เลยมองว่าสภาพคล่องส่วนเกินที่อยู่ในระบบนี่แหละนะคะสภาพคล่องที่ธนาคารแห่งประเทศไทยทำหน้าที่รองรับอยู่จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะโดยการระดมทุนจะมีระยะเวลาทั้งสิ้น7ปีแล้วก็จะเป็นการทยอยลงทุนตามแผนทยอยลงทุนตามขั้นตอนที่วางเอาไว้ซึ่งในช่วงที่มีการจัดนิทรรศการช่วงนี้ก็มีการจัดนิทรรศการเผยแพร่ด้วยนะคะส่วน การ ตั้งข้อสังเกตหรือว่า แนวความคิดเห็นของหลายฝ่ายที่จับจ้องไปที่การทำงานของรัฐบาลนะคะทุกก้าวเนี่ยตอนนี้มันมีกระแสข่าวมาเหมือนกันนะคะว่าทางด้านของรัฐบาลเนี่ยมีการระดมทุนผ่านวิธีนี้เนี่ยจะเป็นการหลีกเลี่ยงการใช้งบประมาณประจำปีหรือเปล่าคุณกิรัตน์ชี้แจงค่ะว่าไม่ได้เป็นการหลีกเลี่ยงนะคะเพราะว่าพรบเงินกู้มีสถานะเท่าเทียมกับพรบงบประมาณประจำปีแล้วก็มีขั้นตอนปฏิบัติแล้วก็มีความเข้มแข็งเท่าเทียมกันแล้วก็ที่สำคัญจะต้องผ่านทั้งการอนุมัติจากครม.ทั้งผ่านการอนุมัติจากสภาแล้วก็ผ่านของคณะกรรมาธิการด้วยนะคะและถ้าหากว่าผ่านแล้วเนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตแต่มันไม่ได้ผ่านสภาพัฒน์นี่แล้วก็ไม่ได้มีการกำหนดไปดูว่าความคุ้มค่ามันเป็นยังไงคุณกิติรัตน์บอกว่าหลังจากที่ผ่านโครงการไปแล้วทางสภาพัฒน์สามารถที่จะเข้ามาควบคุมแล้วก็ตรวจสอบได้เช่นเคยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าแต่ว่าก็มีเอกชนบางฝ่ายเหมือนกันที่เสนอว่าทำไมไม่มีการระดมทุนผ่านตลาดทุนบริลาจะได้โปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้ด้วย
แม้รัฐบาลจะบอกว่าเรามีสภาพคล่องส่วนเกินทั้ง 2.4 ล้านล้านเนี่ยนะฮะแต่ก็มีการแสดงความเป็นห่วงจากบรรดานายแบงก์เหมือนกันว่าภาครัฐหากมีการกู้ภายในประเทศก้อนใหญ่ขนาดนี้เนี่ยแล้วต้องไปกู้แข่งกับทางด้านของภาคเอกชนซึ่งต้องการขยายธุรกิจก็ต้องมีการให้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นไปอีกนะครับอาจจะเป็นตัวเร่งในการปรับเรื่องของสินเชื่อที่บรรดาภาคธนาคารพาณิชย์ของเรานั้นอาจจะต้องปรับขึ้นในส่วนของดอกเบี้ยเงินกู้ก็ได้แต่ว่ารัฐบาลยืนยันแล้วว่าจะยังคงเน้นในการกู้ภายในประเทศเป็นหลักนะครับ
ค่ะ